ทอดไว้ทุ่ม
เราไปเย็นนี้กันหมดนะครับ
กระดาษกรอบ
เอาทางรถไฟ เขาก็ปล่อยท่วมรถไฟ
ใช่ครับ
ปุ๋ยอย่างดี
ครับหอมดี <laughs>
ปุ๋ยอย่างดีครับ
ใช่ครับ ใส่แล้วครับพริกเผ็ด
ต้องไปซื้อพริกก็ลืมเลยเนี่ย เดี๋ยวเด็กน้อยมาไม่มีกะเพราแล้ว
เลิกเรียนลูกค้าเยอะกว่านะครับ เยียบ
แล้วแต่
แล้วแต่วัน
อารมณ์
แต่ได้ลม
แล้วแต่อารมณ์ลูกค้า จะมากินหรือเปล่าก็ไม่รู้มัน
น้ำสต๊อกใส่ลงไปก่อนเลย ตามมือนะเพิ่มนะครับผม ไฟกระทะตรงใดด้วย น้ำหนักมื่นตรงใดด้วย นี่ครับ หอมใหญ่ คือทีเด็ดมาแล้วครับผม
หมดเลยบ่
ครับ จานยักษ์ไปเลย เยอะน้ำลาย
ชิ้นใหญ่ๆหนาๆไปเลยครับ
ครับ
กรอบนุ่มนุ่มใน
โอ้
เต็มปากเต็มคำครับผม
ยำ เร่งไฟเลยครับผม
เต็มปากเต็มคำไปเลย
โอ้เขาจะอยู่ไก่ครับหอมมาก บ้านผมห่างอยู่ประมาณสัก100-200 เมตรนี่หอมมากเลยครับผม หิวข้าวทันที เรียบร้อย สุดจัด เต็มจานครับบอกเลยครบ
นี่ไม่ใช่คนกินนะครับ
<laughs> ไป
นี่เรียบร้อย ไม่ใช่คนกินนะครับจานเนี้ย เขียงไหมเนี่ย
เอาครับ พามาชมอาหารนะเพิ่มวันนี้ครับ อันนี้กินรวดเร็วมากๆแล้วก็ชี้นิ้วเลยอันนี้ หมูสามชั้นผักกาดดอง อันนี้น่าจะเป็นแกงอะไรนะเพิ่มนี่
ก็เนาะมะระ
มะระบ่ครับ
มะหลกมะระซอย มะระใหญ่
ปลาดุกบ่
ปลาดุกแกงคั่วเขาเรียกแกงคั่วปลาดุกครับนี่
โอ้สุดยอดครับนี่นะเฮ็ดแซ่บแซ่บไปได้เมนูนี้ครับ
มะระ นี่แกงโบราณครับ
ครับผม
รับรองว่า
เคยกินไหมผมแซ่บจริงครับ
สันของตะเพิ่มเลย เสร็จสันของตะเพิ่มเลย
<laughs> โอ้ดิงแซ่บสามสันเพิ่มเยอะเลยตัวนี้น้องไม่ ฝีมือครับใครเคยกินอาหารสิรู้แล้วเลี้ยวเบิ่งสิก็รู้แล้ว ครับบรรยากาศตำกับยำกับร้านพิซซ่าสอง ของน้ำปลานะเพิ่มครับผมพริกน้ำปลาขั้นเทพนะครับนี่บอกเลย อาจจะมีบักนาว ที่น้ำตาลประมาณนี้แหละครับ
แตงลืมแตงแล้ว ปลาแตงปลา
นี่ แซ่บมากก็ซอสพริกครับผมให้กินกับไข่ดาวไข่เจียว กับซอสมะเขือเครือ น้ำบวัน นี่ สวัสดีครับผม ว้าวสุดยอด ไข่ดาวแบบ ว้าว กรอบขอบ สุด ร่วงหมดเลย
ลองติดคอนะครับ ชิ้นมันใหญ่แล้วครับติดคอนะครับ ไม่จะหาว่าไม่เตือนนะครับ
แซ่บมากเผ็ดมากครับเป็นพริกแบบบ้านๆนะครับผม มาให้เด็ด ความแซ่บบ่ต้องห่วงเลยหอมอย่างบ่ดีไปเลยครับผม เนี่ย เส้นใหญ่กว่านี้ก็ไปโดนมาแล้วผมที่อุดร แต่มันจะกรอบพอดีต้องโตแล้ว เบามาก เพิ่มสุด เดี๋ยวพี่น้ำปลาเองมันสุดยอด เอาทางรถไฟนะเพิ่มหอมมาที่นี่ <laughs> มาให้เหลือรอด แซ่บมาก จะไปไต่เฮ็ดละโงกครับ พริกแม่เอิญพริกน้อย พริกอีสาน ไข่ดาวให้เรียกคุณมือนี่เบาแบบ ทอดแบบไฟอ่อนๆขาวๆแบบเยิ้มๆครับผม ต้องแบบน้ำเพิ่มครับ สุดยอดดีๆครับขอบ ข้างในพอดีเลย มันขึ้นสวรรค์ แซ่บมาก จะหาผักให้เพิ่มมาผัดอยู่ครับผม กะหล่ำปีนี่ครับกะหล่ำปีต้องกะหล่ำปีแบบ บนแน่นๆครับผมหายากอยู่ กะหล่ำปีแบบ ห่อแบบบ่แน่นครับผม ผักบุ้งนี่ อยากได้หนึ่งอยู่ครับผม กุ้ยช่ายขาวครับนี่สุดยอดเลยนะเพิ่มผัด ไปกินมาจุกเลยครับผม ว้ามันชื่นใจมาก ยั่วๆ ครับนะเพอร์เฟก หมักเขาให้ ว้าวสุดๆ เป็นน้องออมลูกสาวน้องเพิ่มน้องเทียเลย เราเป็นสาวแล้วป่านนี้ครับผม สุดยอด ฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืนนะช่วงนี้ ธรรมดาเลย เหลือสมิงเสียทำคุก ข้าว จะเป็นน้ำเพิ่มมุมเมี่ยง แกงผักบุ้งใส่สามชั้นครับแซ่บไปสุดแล้วผมว่า ใส่บักกูดน้ำ ใส่หมากน้ำครับ
เครื่องนี้ก็เปิดไม่ติดเลยดู ใช้อยู่ดีๆ2 วัน 3 วันไฟเนี่ย
รู้สึกมาก สุดยอด กินมันเต็มที่ พอเมนูนี่แบบ สุดดีครับผม กะเพราหมูกรอบต้องมาเพิ่มด้วยครับ ที่หอมแบบทุกเม็ดทุกอย่างเลยครับผม แบบทายกับว่าท่านครับผมปั๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวไว้เพิ่มสุดยอด ตายถึงพระเจ้าแบบ ข้าวต้มพันเทพครับผมร้านข้าวต้ม ไฟแรงๆแล้วก็แซ่บมากมาย แล้วเกลี้ยงแบบนี้ด้วยครับผม สุดจริง